สวัสดีค่ะนักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่องกระดานสนทนามสธ แยกตามสาขาวิชาในระบบออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์นักศึกษาสามารถตั้งคำถามแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันและสามารถดูคำถามประเด็นที่เราสนใจได้โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ เข้าสู่หน้าแรกเว็บไซต์มสธ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นำเมาส์มาคลิกที่บริการตอบคำถามนักศึกษามสธ คลิกเมาส์ที่กระดานสนทนามสธ ที่หน้ากระดานสนทนามสธ ให้เลื่อนเมาส์ที่สาขาวิชาที่ต้องการเพื่อเข้าสู่กระดานสนทนาของสาขาวิชา ก็จะสู่หน้าจอกระดานสนทนาในสาขาวิชาที่นักศึกษาเลือกไว้นะคะ หลังจากนั้นให้นักศึกษาคลิกหัวข้อสนทนาที่ต้องการนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่หน้าจอสนทนาค่ะ อย่างเช่นนะคะ คลิกมาที่ ขอแนวข้อสอบชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ ที่หน้าสนทนานักศึกษาสามารถอ่านข้อความที่สนทนาและสามารถแสดงความคิดเห็นโดยการพิมพ์ข้อความในช่องที่กำหนด การแสดงความคิดเห็น ต้องลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะ ให้ศึกษาในข้อที่ สองจุดสามจุดสี่ นะคะ การคุยผ่าน กระดานสนทนากับนักแนะแนวค่ะ